ใช่ได้ ส้มก็น่า
แหบแบบลาสจวด ผู้ฟังและจะฟังไหมเอ่ย
นิสัยนิสัย
ไม่ได้เป็นดาราซุปเปอร์สตาร์มาร้องมารำนายทิ้งจะทิ้งนะทิ้งจะทิ้งนะทิ้งจะทิ้งนะนาย
นิสัย
นายทิ้งจะทิ้งนะทิ้งจะทิ้งนะทิ้งนะจะทิ้งนะนายผมลูกข้าวเหนียวผู้เขียวจอชัยภูมิ เพื่อนเพื่อนต่างมาล้อมลุม กลุ่มใจแล้วไม่มีเงินทอง ล้อมมาเสียงเมืองหลวง ควงคีย์บอร์ดทั้งวัน ร้องกอกหูเจ้าบ้านเขาบอกรำคาญไอ้คนเสียงแหบ นายจริงแต่จริงนะจริงแต่จริงนะนายจริงแต่จริงนะนาย
แอบ นิสัย
นายจริงนะแต่จริงนะนายจริงนะแต่จริงนะนายจริงแต่จริงนะนายดนตรี ชีวิต ดนตรีนั้นมีชีวา ไม่ใช่เสียงนกเสียงกา ผ่านไปผ่านมาก็ลืม
คนอะไรวะ
คนแล้วก็เปลี่ยนแปลไป เพลงไทยแล้วก็เปลี่ยนไปตาม ถามกันพออบอุ่นสนับสนุนไม่คนเสียงแหบ นายจริงจะจริงนายจริงจะจริงนายจริงจะจริงนะนาย
แอบ ไอ้ก็แต่ว่าเรื่องอยู่
นายจริงนะจะจริงนะ
แต่ว่าอยากคนแต่
จริงนะจริงนะจริงนะจะจริงนะนาย แหบแบบลอดสจวดผู้ฟังและจะฟังไหมเอ่ย ไม่ได้เป็นดาราซุปเปอร์สตาร์มาร้องมารำนายจริงนะจ๊ะจริงนะนายจริงนะจ๊ะจริงนะนายจริงนะจ๊ะจริงนะนาย
ใครคนแต่ง
นายจริงจ๊ะจริงนะนายจริงนะจ๊ะจริงนะนายจริงนะจ๊ะจริงนะสเปีย นายจริงจ๊ะจริงนายจริงจ๊ะจริงนายจริงจ๊ะจริงนาย นายจริงจ๊ะจริงนายจริงจริงนายจริงจ๊ะจริงนาย นายจริงจ๊ะจริงนายจริงจ๊ะจริงนายจริงจ๊ะจริงนาย
เฮ้ยผีสิงหรือยังเนี่ย บอกมาหน่อย ผีสิงหรือเปล่าผีสิงหรือ
นิสัยนิสัย
นิสัยนิสัย ขอการละวัดวันที่หนึ่งจอก
ทำไงก็ได้ที่ให้ได้ไอ้ตัวนี้เล่นให้สุดใจหรอมั้ง
ทำไงก็ได้ได้คน
ปอปอ
เดี๋ยวป้าจัดให้เดี๋ยวป้าจัดให้
ปอ
อุ้ยโทษค่ะ
ไม่ครับทุกคนต้องลงมาขับดิน
ต้มไก่ต้มไก่นั่งยก
นี่อ้าวอีกแล้วยังหมดแล้ว
ว่าใส่ละต้มไก่ต้มมะเขือ
กินต้มไก่เขาจังหวัด
สู้แบบเรือ
เส้นซุปมะเขือ
ยังหาไม่มี
อะไรถ่ายวิดีโอเหรอ
หาไม่ได้หาไม่มีด้วยถ้าจะเจอก็จะไปเจอวันหินเหล็กไฟไปเล่นบางทีผมก็ไปคอนเสิร์ตกับหินเหล็กไฟผมจะต้องสองเพลง
จะไปทำงานหนูจะอัดเสียงไหมอ่ะ
นี่มาไป
อัดอัดอัดเพลงสองเรา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
นักร้องเยอะไว้มือนี่
เลยไม่ได้
มีแต่นักร้องเต็มที่ผู้ฟังมันมีแต่คน
เอามาสิในห้องต้มไก่ฟังนี่
ได้เจ๋งนะ
มันชัดไงคนห้า
ต้มไก่
แต่ว่า
ที่บอกว่าในช่วง
ชัด
หน้าตาเม
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลย
โอเค
โอเค
อีกเพลงหนึ่ง
เอาท่อนสองท่อนสองท่อนสอง
เพลงที่เพราะที่สุดที่คิดว่าในโลกนี้ที่เล่นมา
ไม่มีเพลงที่เพราะที่สุดในโลก
มึงถ่ายกูทำไมวะ
เออมึงรอกว่าเพื่อน
ถ่ายคู่กันถ่ายคู่กัน
โอ้ยกูละเกียดจริงๆคนรักกัน เกลียดคนรักกัน
กูหยุดแล้ว
นี่ก็นิยมของ
ทอมจับหำเมื่อคืนอ่ะจันบ้าน
สวัสดีครับ
จันบ้านเมื่อคืนเที่ยวโรงเบียร์โดนทอมจับหำ
ตัวตา
ต่อไปจะพบกับนัดพบธรรมนัดพบธรรมโดยอาจารย์ปรวีทับซ้าย
ทับกลาง
เราฟังเพลงเพราะที่สุดในโลกนะ ที่เมโลดี้ดีที่สุดในโลก
เอาลงให้หน่อย
เฮนาคาเหรอ เฮนากา เอาเสียไปไหนวะเนี่ย
ลืมเนื้อเอาเลย
คนอะไรเล่นเพราะขนาดเดียว
แค่นี้สุดยอด สะบัดคิ้ว
นี่คืออาจารย์พี่นะ
แต่สันก็
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่พี่รอ
มีแค่นี้เหรอสามรอบเหรอ
เย้
เตียนคา เตียนคา
เอาใหม่เอาตีใหม่
ตั้งเจ๊เหยียบเท้าเลย
อะไรวะมีเรื่องมาด้วย
เร็วเบิร์ดเดย์
อย่างนี้เขาว่าใช้นักดนตรีเปลือง
โอเคเอาใหม่เก็บ
ตั้งเจ๊เหยียบ
เข้าใจแล้วเขาเรียกว่าใช้นักดนตรีเปลือง
ก็บอกว่าเดียวผ่านเทคเดียวผ่าน
เรื่องเดียวกันนะ
เทคเดียวผ่าน
แกได้ยินนะไม่เคยให้แกแก่นะ
เอาภาษา
เตกาเตยะ
นี่นะคะ
แกะ3 วันนะเนี่ย
เหรอ เดี๋ยวยืมถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวจะไปเอา
เลือกเอาเลย
ไม่เอาถ่ายรูปก่อน
สนใจนะ
ได้ชอบเหรอ
ไม่จะเอาไป
เพลงที่เพราะที่สุดในโลก
ถวาย
เอาพี่รอจากเตยถา
เฮียค่ะ ใช่เหรอ ใช่นะ
ใช่
โอ้
มันทำไมเป็นคนละทางกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้องไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเพลง
เอาเพลงที่เพราะที่สุดในโลกไป ที่ท่านถนัดนะ ขอเพลง
เห็นไหม
คือพี่รอแกก็เหนื่อยนะแกก็อยากนั่งกินเบียร์กับเราไม่อยากแก
ไหนเบียร์หมดยังมาหนูเทให้มา
เพราะว่าถ้าเล่นที่อื่นเนี่ย
แก้วเรามา
ถ้าไปเล่นที่อื่นเนี่ยเสียตังค์เยอะนะครับ จ้างแกเสียตังค์เยอะ
หาดูไม่ได้หาดูไม่ได้หรอก
อันนี้
หาดูไม่ได้ในประเทศไทย
อันนี้3 เพลงร้อย
นี่3 เพลงร้อย
ใส่
สีธรรมดาไม่ได้
จับคีเจจับคีเจ จ้างไปสอนผมเล่นเป็นหน่อยบ้าง อันนี้ใครเนี่ย ใครพี่เตยนี่ใครเนี่ย เมียผมมา เมียผมมา
คอยแล้วเฝ้าคอย คอยเพื่อนจะกลับมา ตะวันลาลับไป ในค่ำคืน ราตรีมืดดำ เหงาเอ่ยเหงา ใจ
ทำไมไม่ถ่าย ไม่รู้กัน
ดาวหายไป
แก
ไม่เห็นส่องแสง
นะ
มาแล้วมาทีละอย่าง โอ้ย
เคยเห็นหน้า กัน
นิสัย
เคยหัวเราะพูดจา เก็บตำราเพื่อนมาดูต่างใจ
ใช่
เพื่อนยังคงอยู่ ในใจไม่รู้ลืม ร่างศพดิน เพื่อนเอ่ ยเพื่อนเรา
หายโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไม่เจอ
สายลมบอก
ผิวนะผิวแล้ว
ผ่านไป
แต่แล้วเอาเหรอ
ให้รับรู้
ตอนกี่โมงตอนอยู่นะ
ว่าเพื่อนอยู่
นัด บอกให้เขาไปรอที่โรงเรียน
ที่ใดในแผ่นดิ
ได้กินได้เพราะเขาบอก
น ใต้พื้นน้ำใต้พื้นฟ้า
เดี๋ยวเพื่อน
ใต้แผ่นหิน ได้ยิน ได้ยิน ไหมเพื่อนเอ๋ย
ได้ยินได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ รักเพื่อน ชัดป่ะชัด
จ้าอาจารย์
ชัดป่ะชัดป่ะ ชัดเลยอ่ะ
จับมือกันทั้งวันทั้งคืน
แต่เมื่อคืนที่ตกโต๊ะเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวแล้ววันอาทิตย์ไปเจอ
ตัง
ตังไม่เจอตังตังไม่เจอ โอ้ถ้าเพลงออกสไตล์นี้ดังหมดทุกเพลง นี่เหมือนบ้านผม เหมือนบ้านผมนะ เพลงที่บ้านผมนะเหมือนบ้านผมเลยเหมือนบ้านเพื่อนทั้งหมด
ถือไว้
เราเป็นโต๊ะ
เราเป็นโต๊ะเหรอแต่เราเป็นที่
เคยเห็นหน้า กัน เคยหัวเราะพูดจาปีสามารถที่เป็นภาษาไทย เก็บนั้นรักเพื่อนมา อยู่ต่างใจ
มันเป็นเสียงเหมือนหมดเลย
เพื่อนยังคงอยู่ ในใจไม่รู้ลืม ร่างศพดิน เพื่อนเอ่ยเพื่อนเรา
ยกมือก่อนนะจับมือก่อน
สายลมโบ กผ่านไป ให้รับรู้
มา ขอกันระวังมือเฮา
ว่าเพื่อนอยู่ ที่ใดในแผ่นดิน ใต้พื้นน้ำใต้พื้นฟ้าใต้แผ่นหิน ได้ยิน ได้ยิน ไหมเพื่อนเอ๋
ได้ยินครับได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยิน
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยิน
ได้ยินแล้ว
ไหมเพื่อน
ได้ยินแล้ว ขอปรบมือให้คนดังๆชื่อ
ฟ้า
รอแห่งซูซูครับ
มันมาแต่วงเดียวกันมั้ง
ขอบคุณครับ
ก็คือ